สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตร Online บ่าวเอกเมืองคอนนะครับจะพาคุณมาพบกับอาหารสูตรพรีเมียมครับเราก็ต้องมีอาหารนะครับนี่คือตัวแทนของอาหาร5กิโลไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์น้ำสัตว์บกหรือว่าจะเป็นสัตว์ปีกก็แล้วแต่นะครับนี่คือน้ำตัวแทนของน้ำ1ลิตรนะครับสมมุตินะครับน้ำ1ลิตรนะครับสามารถผสมอาหารได้ถึง5กิโลด้วยกันแล้วมาถึงฝั่งนี้ครับ2ตัวครับที่เห็นนั่นคือแร่ยูพาร์ทครับซ้ายมือสุดนำเข้าจากเกาหลีครับสิทธิบัตรหนึ่งเดียวในโลกและขวามือคือเกลือแกงผงจากห้องครัวอย่างละ10กรัมหรือ1ช้อนโต๊ะครับด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือเอนไซม์โปรตีนผงครับซ้ายมือและเอนไซม์โปรตีนน้ำครับขวามืออย่างละ10กรัมและ10ซีซีคือ1ช้อนโต๊ะครับและก็นำตัวนี้ รวมทั้งตัวนี้นะครับใส่ลงไปใน ขวดนี้เดี๋ยวมาดูกันครับนี่คือเอนไซม์โปรตีนน้ำใส่ลงไปก่อนอื่นใดนะครับใส่ลงไป แล้วนะครับ นี่คือเอนไซม์โปรตีนน้ำ10ซีซีหรือ1ช้อนโต๊ะครับผมก็จะตามด้วยเอนไซม์โปรตีนผงนะครับตัวนี้ครับ อีก10กรัมหรือ1ช้อนโต๊ะนะครับ เอาละไม่เป็นไรนะฮะใส่ลงไปเป็นแบบนี้นะครับหกนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย แร่ยูพาสครับ อีก10กรัมหรือ1ช้อนโต๊ะครับลงไป นะฮะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยนี่ครับเกลือแกงผงอีก1ช้อนโต๊ะครับลงไป อยู่รวมกันทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวนี้คือสมมุติให้เป็นน้ำ1ลิตรนะครับผสม1ลิตรนะฮะเพื่อที่ผสมอาหารได้5กิโลนะครับจากนั้นก็คือปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันทิ้งไว้สักประมาณ1คืนส่วนนี้คือส่วนที่ผสมเรียบร้อยนะครับพอได้เสร็จแล้วยังไงครับเขย่า ไว้เข้ากันนะครับถ้าเกิดต้องการผสมสดได้ไหมได้ครับ เขย่าแบบนี้นะฮะผสมสดก็คือเขย่าพอเกลือแกงละลายก็สามารถที่จะผสมอาหารได้เลยนะครับมันถูกดูดซึมเข้าสู่มวลโมเลกุลน้ำทั้งหมดแล้วนำมาผสมอาหาร ตัวนี้ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับพร้อมเลยครับผมเตรียมอาหารมาวันนี้ก็คือครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลเนี่ยเราใช้อยู่ที่ประมาณ10ช้อนนะครับแล้วก็เทตวงลงไปครับนี่ครับตวงลงไป1ช้อนตวงเสร็จทำไงครับ ราดลงไป นะฮะครึ่งกิโลก็คือผมใช้10ช้อนนะครับนี่ราดลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการคลุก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 ก่อนด่านที่1นะครับ คลุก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  ผมใช้ 10 ช้อนนะครับเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณของน้ำ10 ช้อนก็คือ100 ซีซีหรือ 100 กรัม เราก็ได้ปริมาณของอาหารที่เพิ่มขึ้น ต่อครึ่งกิโลก็คืออีก 100 กรัม ถ้าเกิด 1 กิโลก็คือ 200 กรัม ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ อาหารก็จะพองตัวขึ้นอีก 100 ซีซีหรือ 100 กรัม เพิ่มขึ้นมาในอาหารตรงนี้เรียบร้อยแล้ว วางไว้สักแป๊บหนึ่งประมาณ 5 นาทีนะครับ ตอนนี้มันเซ็ตตัวแห้งแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมแห้งแล้วครับ จริงๆแล้วตัวนี้คือให้อาหารได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดให้ชัวร์เนี่ยวางไว้สักประมาณ 5-10 นาที มาแล้วนะครับ อาหารจากครึ่งกิโลกลายเป็นครึ่งกิโลกับอีก100 กรัมนั่นเองนะฮะ แล้วก็มาทดสอบดูนะครับว่าปลาเขาจะกินหรือเปล่า นะฮะ หย่อนไปก่อนนิดนึงครับ สัก1ช้อนนะหย่อนลงไป กินไหมกินครับ เห็นไหมฮะ กินดีก็ใส่เลยครับ อย่าไปยั้ง